เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เรียบร้อยครับ ล่าสุดครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เรียบร้อยครับ ล่าสุดครับ
ที่เห็นถึงน้ำใจนะครับ ของ ทีมงานเบื้องหลังของเฮานะครับ หลังจากที่ตั้งเวทีแล้วแล้วนะครับฮ้อนๆเลยพี่น้อง บ่ทันได้พักนะครับ พายุก็มา แล้วหมู่พ่อพ่ออ้ายเพิ่นนะครับก็ซอยกัน เก็บเวทีที่มันพังนะครับขึ้นมา ก่อขึ้นใหม่นะครับบ่ทันได้เซาพักเซาเมื่อยเลยครับ ข้าวก็บ่ทันได้กินครับพี่น้อง ผมดีใจครับ แล้วก็ เห็นน้ำใจนะครับจาก จากทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับกำลังใจที่มอบให้เข้ามานะฮะ มื้อนี้ก็ยังได้ทำการแสดงครับ สำคัญเลยก็คือขอบคุณเจ้าภาพครับ ที่เมตตานะครับทีมงานหมอลำนามวิหคให้ทำการแสดง เท่าที่แสดงได้ครับ
ชีวิตเราเศร้าระทมคมเกินทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหาย
ตอนนี้ก็กำลังประกอบเวทีนะครับเอาส่วนที่บ่ใช้ เอาส่วนที่ใช้ได้นะครับ ทำไปก่อนนะครับ
แต่เพียงพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปตามผู้หญิงตาระเบียเสียใจดีเมียโตเป็นเมียคน
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้อง
หัวได้ตกมา บอกแล้วนะที่เจ้าใจเป็นครั้งยังนึกเอาใจมาเด้เงินให้เขาใจเขาเอาเงินแล้ว
นะครับทีมพ่อๆครับ
เมียมาสั่งบ่ได้ตำตาโอ้ยหากิน กะเทยเออ
แดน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  แดนพี่ฝากไปซื้อเอ่อ ซื้อ เอ็ม ร้อยให้พี่หน่อย เอ็ม ร้อยหรือว่า กระทิงแดงอะไรพวกนี้ก็ได้นะเอามาสัก สามสิบขวดเอาเอากับแม่กับแม่กับแม่กับพ่อเนี่ยก็ได้ สามสิบขวดนะ ค้าๆกันมา ครับผมกลับมาอัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับให้แฟนๆทางบ้าน ได้รับรู้นะครับเพราะว่า ผมก็เชื่อว่าทุกคนเป็นห่วงครับ ถามไถ่เข้ามากันญ้อนด้วยความเป็นห่วงครับพี่น้อง ผมก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ข้อความที่พิมพ์เข้ามาครับผมเห็นทุกข้อความนะครับ ผมอ่านทุกข้อความครับผมแต่ว่า ผมอาจสิบ่ได้ นะครับอ่านให้พี่น้องฟังแต่ว่า รับรู้ด้วยหัวใจครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับหัวหน้าหมอลำทุกคณะนะครับ ที่ แชร์ให้กำลังใจทีมงานหมอลำนามวิหคนะครับ น้ำใจจากหมอลำ นะครับทุกๆคณะ น้ำใจจากแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกๆคณะ ที่มอบให้นะครับหมอลำนามวิหคครับ บ่ลืมครับผม ขอบพระคุณ มากๆนะครับ ขอบคุณน้ำใจ อย่างล้นเหลือครับ จากแฟนๆหมอลำนามวิหคนะครับ แฟนๆของ อ่าหัวหน้านกพงศกรแฟนๆของน้องยุกิเพ็ญผกาแล้วก็ แฟนๆของพระเอกนางเอกสุขุสุคนนะครับ รวมไปถึงบุคลากรทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ตอนนี้นะครับน้องๆหลังเวทีก็ ใจหายนะครับ ก็กำลัง เตรียมตัวครับแต่งหน้าแต่งตาเพื่อที่ทำการแสดงครับ กินข้าวกินปลากันแล้วล่ะครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอติดตั้งไฟแล้วก็เวทีเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็สิทำการมิกซ์เสียงนะครับแล้วก็ทำการแสดงต่อ นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่บอยศิริชัยนะครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ขอบคุณกำลังใจหลายๆนะครับที่ส่งต่อให้ทีมงานหมอลำนามวิหคนะครับ สู้ๆเด้อล่ะครับพี่บอย ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ก็ปล่อยใครว่าลูกใครคนมันบ่เอาไหนต้นที่ที่แม่ใส่สูญจากเก่าจนมึงมึงจะหลับตอนไหนทั้งอยู่และก็ทั้งใจใส่แอบจดใจใจรู้ว่าใส่ไปอื่นก่อน
นะครับ ระวังนะ
ถ้าบอกประเทศมาสร้างนี้
เดินได้
ที่ไปเธอนี่เนี่ยไม่ไปโดนเป็นปีนั่นที่เอาใส่มาใส่อาหารเมนูคือเอาเกโชบอกมาลีโอเองแต่ที่การจะรีบทำให้
ด้านบนนั้นก็จะเป็นในส่วนของนักดนตรีนะครับผม ส่วนด้านหลังนั้นก็ เอานะครับนั่งร้านที่สามารถใช้ได้นะครับ ขึ้นมาตั้งนะครับผมเพื่อที่สิติดป้ายหมอลำนามวิหคนะครับเพราะว่าคานไฟนะครับ เอาขึ้นบ่ได้แล้วนะครับมื้อนี้ คานไฟเอาขึ้นบ่ได้
สวัสดีย่ำคำนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องชาวสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะจ๊ะ
ครับพี่น้องที่นะครับ
มีการแสดงหมอลำนะคะคณะหมอลำนามวิหคนะจ๊ะตอนแรกเขามีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะตอนนี้ทางคณะหมอลำกำลังสิ กอบกู้สถานการณ์นะคะกำลังร่วมตัวขึ้นใหม่นะคะ
พี่น้องท่านใดนะครับ
ที่นี่สำหรับผู้
ยัง สนใจที่สิจ้างทีมงานหมอลำนามวิหคนะครับผมขอฝากนะครับ
เขาก็สิมี
เบอร์โทรไว้ที่ปักหมุดเพจนะครับผม
อ่าที่กั้นนี่บ่เป็นว่าเขาสิเก็บเงินในการเข้าชมนะจ๊ะ
สำหรับผู้ที่นะครับ
เขาจะมีทางเข้าออก
ยังต้องการนะครับหมอลำนามวิหคไปสมโภชในงานนะครับผม
คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
ผมขออนุญาตปักหมุดด้วยครับเด้อ
ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วจ้ะเขาก็จะมีทางเข้าออกทางเดียวคือทางด้านทิศตะวันออกทางเหนือ
เราจะสู้ไปด้วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นะฮะ
เขาจะมีเจ้าหน้าที่
สู้ๆครับขอบคุณหลายๆนะครับผมใส่เวทีนะครับสายไฟสายยังกับขาดออกเบิดนะครับ ทีมงานไฟนะครับกะกำลังนะครับต่อสายสื่อสายมาใหม่นะครับหรือว่าใส่สายที่มันสามารถใส่ได้ไปก่อนนะครับ
ที่เป็น
ต่อไฟให้แสดงได้ไปก่อนนะครับ
สติ๊กเกอร์
มืออื่นหรือว่ามือต่อๆไปก็น่าสิหูว่าว่าอีหยังที่พังและก็เสียหายแน่นะครับผม
แล้วก็เก็บโต๊ะ โต๊ะพับสีน้ำเงินนะคะมันจะมีสองโต๊ะนะคะเก็บไป
ครับน้องๆครับกะ กำลัง
อยู่หม่องทางเขาของห้าง
เอาของออกจากลังนะครับ
ทางกล่องย่ามนะคะเพราะว่า
จัดอุปกรณ์การแสดงอยู่นะครับเพื่อที่จะแสดงแรกนี้ครับพี่น้อง
ส่งเสริมคนมาหอดแล้วนะคะมันถือว่าทำ
นะครับทุกคนก็เสียขวัญครับแต่ว่าก็ได้กำลังใจจากพี่น้องนี่ครับ ผมก็ยอมรับเลยว่าตัวผมวินาทีแรกที่รับรู้นะครับ ก็เสียกำลังใจไปหลายนะครับพอ แต่พ่อมาเห็นคอมเมนต์นะฮะมาเห็นกำลังใจจากแฟนๆต้องยอมรับตรงนี้เลยว่าซอยได้หลายอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องสู้ต่อไปนะครับ สู้ครับผม สู้ครับ ตอนนี้ลมก็พัดมาตลอดนะครับผม แต่ว่าบ่แรงแล้ว บ่แรงส่ำหว่างวันแล้วนะครับ หว่างแลงนี้แรงอีหลีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจหลาย ๆ ครับ ผมบ่รู้จักว่า สิเว้า อิหยังครับ ขอบคุณน้ำใจหลาย ๆ นะครับ วางตรงนั้นลูก ระวังตรงกลาง พ่อได้น้ำไหมครับ พ่อได้น้ำไป
กำลังหิวน้ำอยู่
ว่าหันเอามาแล้วสามสิบเด้ผู้ใดว่าท่านใดบอกคนว่าเอาไอได้น้ำไหมครับ ต้องเอาน้ำไหม เอาไปวางไว้ตรงตรงกลางนะ ผู้ใดท่านใด ของอ่าเครื่องเสียงครับ ก็มื้อนี้บ่เป็นหยังหลายนะครับ เพราะว่าเอาลำโพงบ่ทันได้เอาขึ้นนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนะครับ แนะนำให้ใช้เหล็กค้ำหลังเวทีนะครับ ป้องกันลม เอ่อ จริง ๆ แล้วนะครับ ทุกงานนะครับ พวกพ่อพ้อนี่ก็ save ไว้ดีอยู่ตลอดนะครับผม ก็ผ่านมาได้จนฮอดมื้อนี้ครับ มื้อนี้ยอมรับว่าลมแรงอีหลีครับ แรงจนเกินที่ที่สิ safety มันสิป้องกันได้อะครับผม มันเลยพังลงไปนะครับ ถ้าเบิ่งจากคลิปครับแฟนๆก็สิเห็นว่ามันค่อยค่อยลงนะครับ นั่นก็คือมีการป้องกันอยู่นะครับ มีการใช้เหล็กค้ำ มีการใช้ใช้เชือกนะครับผูกอยู่นะครับ มันจึงทำให้ให้ให้มันค่อยๆล้มลงนะครับ แต่หากเราบ่ป้องกันมันสิลงแรงกว่านั้นครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับผม <coughs> สู้ๆนะคะ สู้ครับผม เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ สู้ๆเด้อ สู้ครับผม